คงอยู่ในอำนาจการสอบสวนของตำรวจถูกไหมครับ
ครับครับ
แต่ว่าที่เราพูดกันเรื่องแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันคือพรก.กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจะไปอยู่ในมือของ DSI
ครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้อะไรที่มันจะเป็นจุดชี้ขาดจุดเปลี่ยนทิศทางพัฒนาการของคดีว่าจะอยู่ในมือของตำรวจหรือไปอยู่ที่ DSI
อยู่ที่หนึ่งองค์ประกอบของคดี DSI เนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขของ DSI ที่จะต้องขออนุมัติในการเข้าสู่สำนวนนี้นะครับเมื่อประเด็นดังกล่าวเนี่ยครบถ้วนเช่นคดีที่มีมูลค่า จำนวนเงินที่ถูกเสียหายจำนวนแมสที่เกิดขึ้นและเข้าพรบที่เกี่ยวข้องกับอำนาจเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเกี่ยวเนื่องได้ประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะผมเชื่อว่าเพราะว่าแม้กระทั่งตัวตำรวจเองเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเมื่อทำถึงสุดทางแล้วนะก็อยากจะผ่องถ่ายไปนะครับหรือมีอำนาจที่เหนือกว่าที่ควรจะต้องใช้ DSI หรือใช้อัยการแม้กระทั่งท่านอัยการ รองอัยการสูงสุดจึงออกมาพูดเลยท่านวัชรินทร์บอกว่าตรงเนี้ยมันน่าจะ
ใช่ใช่ ให้อัยการมาร่วม
ให้อัยการมาร่วมเพื่ออะไรเพื่อให้สังคม
ถ้าเป็นคดีพิเศษเนี่ยอัยการมาร่วมได้
Impact ต่อฝ่ายบังคับใช้กฎหมายอย่างครบถ้วนว่ารอบคอบแล้วไม่มีทางหลุดนะครับถ้าหากจะปล่อยไว้สตชเองเนี่ยเดี๋ยวสตชอาจจะไม่ครบถ้วนอะไรเนี่ยก็จะเห็นภาพ
แสดงว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นถ้าเขาไปเจอพฤติการว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ใช่ ครับ
ก็ส่งต่อได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ถูกไหม
ใช่ อยู่ที่ข้อเท็จจริงอยู่ที่ข้อเท็จจริง
ผู้การว่าไง
คืออย่างนี้ เราต้องรู้ว่า DSI ก็คือเป็นพนักงานสอบสวนคนหนึ่งนะ ตำรวจก็เป็นพนักงานสอบสวนคนหนึ่ง แต่นี้กฎหมายของ DSI เนี่ยมันมีข้อกำหนดไว้ว่า ถ้าเกี่ยวกับพรบกู้เงิน และถ้ามีคนผู้เสียหายเนี่ย300 คนขึ้นไป ทรัพย์สิน
300 ล้าน
น่าจะ
300 ล้านขึ้นไป
100 ล้านใช่ใช่ใช่
300 ล้าน 300 ล้าน
300 ล้าน
100 ล้านถ้าคนคือ300 300 คน
300 เงิน300คน 300ก็จะเข้าไปสู่กระบวนการไปถึง
ครับ
DSI
อำนาจ
หน้า DSI แต่ DSI ไม่ใช่ว่าพอต้องส่งเลยนะ DSI ก็ต้องประชุมก่อนนะ
ขออนุมัติ
โอ้ขออนุมัติว่า
เขามีบอร์ด
จะต้อง
คณะกรรมการคดีพิเศษถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เขามีบอร์ด
เข้า หรือไม่เข้าแต่เข้าไม่เข้าอำนาจตำรวจก็ยังดำเนินการอยู่เดี๋ยวตำรวจเขาสอบสวนเรื่องคดี ฉ้อโกงประชาชนและพรบคำแต่ระหว่างสอบสวนเนี่ยถ้าเกิดมีความผิดปรากฏเป็นอย่างอื่น แชร์ลูกโซ่หรือการขายตรงหรืออะไรต่างๆตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
ทำต่อ
ก็ทำการสอบสวนได้ก่อนที่จะไปนู่นหรือไปนี่อะไรก็แล้วแต่ อันนี้อีกอันหนึ่งที่อัยการวัชรินทร์บอกจริงๆอัยการน่าจะมาร่วมผมเห็นด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะคดีนี้มันไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศมันมีการไปหลอกที่ประเทศลาวแล้วซึ่งอำนาจจริงๆเนี่ยเป็นอำนาจของ อัยการสูงสุด ดังนั้นถ้า
เป็นความผิดนอกราชอาณาจักร่ละ
ใช อัยการมานี่จะดีและที่สำคัญที่สุดผมจะบอกให้ฟังมีศาลฎีกาบอกแล้วว่าอันนี้มันผิดเพราะขายตรงหรือไม่ ผิดพรบเรื่องเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินไหมเขาเขียนไว้เลยนะครับ อันนี้อยู่ในข้อที่2ข้อที่2บอกว่าอะไรว่ารายได้จากการสมัครสมาชิก เขาได้จากรายได้สมัครสมาชิก2มีการบังคับ ซื้อสินค้า เขาอาจจะปฏิเสธว่าบังคับเอาไปเองนี่แหละคือการบังคับคุณลงมาสมัครเลย 250,000 แล้วคุณเอาสินค้าไปแล้วไปขายแล้วคุณจะได้ ไอ้นี่มันเข้าข้อกฎหมายอยู่แล้ว แต่จริงๆมันมีหลายข้อนะแต่นี่ผมเอาข้อเดียวที่มันจะเข้าตัวนี้
ครับในขณะเดียวกันโอเค
นอกจาก ฉ้อโกงประชาชนและคอมพิวเตอร์
ถ้าเป็นพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน จำนวนคนเสียหายเกิน300ค่าเสียหายเกิน100 ล้านเนี่ยนะ
300 300
300ล้านเหรอไม่ใช่
300
100ล้านนะโอเค
300
300ล้านนะจะไปเข้าที่ DSI แต่เมื่อวานนี้เราเห็น action ของ DSI ไปล่วงหน้า
ครับ
เนื่องจากว่าทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเนี่ยมันก็จะไปเข้าข่ายกฎหมายฟอกเงิน
ถูกต้อง
นะเราดูปฏิบัติการของ DSI เมื่อวานไปยึด
ที่ดิน
ที่ดินย่านลำลูกกา
ลำลูกกาปทุมธานี
ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้จากการกระทำความผิดแล้วเตรียมจะก่อสร้างอาคารเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยปกติเขาต้องไปจัดตามโรงแรมตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมเขาก็ไปซื้อที่ดินเอาไว้เนี่ยแล้วก็เตรียมจะไปจัดงานDSI
ใช่ ใช่ พันล้าน
ไปอายัดทรัพย์ตรงนี้ไว้มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่แย่งซีนการทำงานกันหรือเปล่าผู้การแต้มว่าไง
ผมจริงผมก็มีพรรคพวกอยู่ใน DSI DSI เนี่ยมันมีกฎหมายข้อหนึ่งเพียงแต่รับเรื่องสืบสวนเนี่ยเขาสามารถจะดำเนินการยึดทรัพย์ได้เลยนะ
ครับ
แต่ตำรวจเนี่ยมันต้องมีทำ1 2 3เขามีอำนาจ
นี่คือความต่างของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ความต่างของเขา ดังนั้นตอนนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ DSI คนใน DSI บอกว่า ถ้า DSI มึงอยู่นิ่งเฉยอยู่เนี่ย
โดนเหมือนกัน
มึงโดนเหมือนกันดังนั้นพอเขารับเรื่องปุ๊บเขาก็ไปยึดได้เลยเขามีอำนาจไง
แล้วกฎหมายฟอกเงินนี่เกี่ยวกับเขาโดยตรงใช่ไหม
อย่างน้อย ใช่อย่างน้อยเขาก็
เขาตั้งความผิดมูลฐานก่อน คือประเด็นของ DSI เนี่ยที่ใช้อำนาจเนี่ยเขาตั้งว่าเป็นความผิดมูลฐานที่อยู่ในอำนาจเขาก็เริ่มการสืบสวนแล้วก็เรื่องไม่ให้เกิดความเสียหายก็เป็นเรื่องของอำนาจของตัวอธิบดี DSI
คือตำรวจนี่มันต้องสอบสวนของเขาเนี่ยแค่เอาสืบสวนแค่นั้น
ใช่ตำรวจก็ต้องไล่ step ไป
สงสัย
พอสืบสวนเท่านั้นเขามีอำนาจตัวนี้
ใช่
มันก็เหมือนเคสของปปงที่ใช้อำนาจเลขาธิการปปงเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะเขาไปพบพฤติการบรรดาบอสทั้งหลายเนี่ย มีความพยายามจะจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สิน
อันนั้น
เขาก็ทำ
เขาเรียกฟอกเงิน
นะ
การยกย้ายถ่ายโอน
โยกย้ายถ่ายโอนเนี่ยทั้งที่เขาเตือนแล้วเขามอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาและพอเห็นมีความจำเป็นเร่งด่วนปุ๊บเลขาธิการปปงไม่ต้องรอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมเลยเนี่ย สั่งอายัดเลย125ล้านเนี่ยเป็นอำนาจพิเศษของทั้งคล้ายๆกันปปงหรือ
ใช่แค่กัน
DSI ก็ตาม
ปปสอีกปปสเรื่องยาเสพ
ปปสด้วยนะ